หลังจากเราสิ้นสุดการปั่นนะครับ แล้วเราต้องการ sync ข้อมูลมาลงในตัวแอปนะครับ Shanren Sport นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลสำหรับวิธีการ sync มันจะมีอยู่ สอง แบบก็คือ อันดับแรกคือการถ่ายโอนข้อมูลหรือ sync แบบ manual ก็คือทำด้วยตนเอง สอง ก็คือใช้วิธีการตั้งแบบ auto นะครับ ก็คือหรือเรียกภาษาอังกฤษว่า Auto Track Download นะครับ ก็คือเมื่อมีการเชื่อมต่อนะครับ เรียบร้อย มันก็จะดึงข้อมูลล่าสุดนะครับของการปั่นของเราโหลดมาให้โดยอัตโนมัตินะครับ วิธีการตั้งค่านะครับก็ทำได้ดังนี้นะครับ ไปที่หลังจากเปิดแอป Shanren Sport ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่อุปกรณ์นะครับ ไปที่ใหม่นะครับ เลื่อนไปตรงส่วนด้านล่างนะครับ การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ เราจะเห็นปุ่มนะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลหลังปั่นอัตโนมัตินะครับ ให้เลือกเปิด เมื่อเปิดแล้วมันจะยังไม่ทำงานนะครับ เราจะต้องปิดแอปพลิเคชันนี้ไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือปิดแอปไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เปิดขึ้นมานะครับ อีกครั้งอีกรอบหนึ่ง รอแอปทำการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็มันจะทำการเชื่อมต่ออัตโนมัติแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากมีการเชื่อมต่อนะครับ ตั้งค่า Auto Track Download มันจะทำการเชื่อมต่ออัตโนมัติ แล้วก็หากมีข้อมูลใหม่นะครับ อย่างตรงส่วนนี้นะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดโดยอัตโนมัติ อย่างในตัวอย่างนะครับนะครับ ตอนนี้ก็คือเมื่อมีข้อมูลใหม่นะครับ มันจะทำการดาวน์โหลดโดยอัตโนมัติให้ทันทีนะครับ ตรงนี้ เราสามารถกดเข้าไปเช็คได้เช่นกันนะครับครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วข้อมูลก็จะถูกมาเก็บในส่วนของบันทึกตรงนี้นะครับผม โอเค ก็เป็นวิธีการตั้งค่าสำหรับการดาวน์โหลดข้อมูลการปั่นของเราโดยอัตโนมัติหลังจากการปั่นเสร็จนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ตอนวิธีการดาวน์โหลด หรือการ sync ข้อมูลจะมีอยู่ สอง แบบคือแบบ manual กับแบบ auto ในบทความนี้ก็จะเป็นแบบ auto นะครับผม